คนเดียวต้องแต้มหัวหนึ่งให้อยู่ก่อนนะ ไม่มีคนจับช่วยนะต้องทำคนเดียวแล้ว เชื่อมแล้วนะฮะ หาลวงลายไม่เจอ ไม่เป็นไรต่ำกว่าไม่เป็นไรหรอก เออเอาต่ำกว่าไม่เป็นไร
แค่มีหัวนี่พอ ด้านตรง
งานซ่อมรู้ๆอยู่ นะฮะ ก็ต่ำกว่าก็ไม่เป็นไรครับ มันจะออกกิ่งสองกิ่งใหญ่ มันก็จะ ข้างบนจะแบบเท่ากันก็ไม่ได้นะ เออ เอาต่ำลงมา อันแหละ รูปแบบเขาจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ ครับอันนี้ก็ย้ายมาฝั่งนี้แล้วนะฮะ นี่ เชื่อมอันล่างก่อนนะ แล้วก็ไปเชื่อมข้างบนนะ เมื่อกี้อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซื้อสีดำมาพ่นอีกนะ อันนี้เป็นต้นประดู่เหลือง
มาดู
เป็นไร
ว่าต้นอะไรต้นไม้อะไรเนี่ย
ประดู่เหลือง ดอกสีเหลือง อืม นี่แหละ
เอาหัว
ยังเชื่อมตีนยังยังนะ เออ เชื่อมข้างบนแล้วก็เชื่อมตีนนะ เช้าก็ลืมซื้อสีดำ เอาไปซื้ออีก ครับนี่กระเจีย เจียเสร็จก็พ่นสีนะฮะก็จบ <laughs> นี่รอยเจียรอยเชื่อมนะฮะ แต่ตีนไปโดนคนเดินไปก็ รอยเชื่อมรอยตักจะคมนะฮะ เราต้องเก็บงานอันนี้ก่อน แล้วก็พ่นสีรอยเชื่อมนะก็จบนะ ไม่พ่นหมดอ่ะพ่นรอยเชื่อมนะฮะ เจียเสร็จแล้วก็เก็บสีรอยเชื่อมนะฮะนี่ นะฮะ พ่นเฉพาะรอยเชื่อมนะ สีดำด้านนะฮะ อันนี้ดำดำเงามั้งดำดำด้านไม่มี อะไรก็ได้นะฮะ ไม่จำเป็น ให้กันสนิมได้อย่างเดียว นะฮะ นี่ครับ โอเคครับ งานเหล็กก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม สวัสดีครับ